สวัสดีครับเราอยู่กับเกม Home Sweet Home พูดชื่อนี้ไม่ค่อยได้เลยอะ รอก่อนนะ จะจะมาเล่นแมปใหม่จริงๆอัดแล้วล่ะแต่ว่า เสียงเกมหายไม่เป็นไรนะ ไม่นึกว่าจะได้ว่ะ ไม่นึกว่าจะได้โพกี้เพิ่งอัดวนไปเอง ขอเหอะขอให้ได้เล่นนะขอร้อง คือกลัวว่าคุณบิบิเขาจะมาด้วย โอ้ยขอบคุณ โอ้คือ ได้เล่นสองรอบติดโอ้โหดีใจตอนแรกได้เล่นเป็นอะไรนะเจน น่าจะต้องตัดคลิปหนึ่งออกรู้รู้เลยว่าจะตัดอะไรออกอืมปวดคอ คือ เข้ามาแบบ สุ่มๆเผื่อได้อืมได้เฉยดีใจมาก อ่าในวัดร้าง ได้ปกคลิปแล้ว ในที่สุดก็ได้ปกคลิป แต่ลืมปรับภาพเป็นภาพระดับสูงอะไม่เป็นไรเนอะ ปกคลิป ปีปีแกนเปย การเบย ทำไมรู้สึกว่ามีความแบบ เวียดนามปะ หรือเปล่าไม่รู้อะ อ่าไปไหนดี เจเบลเอออ้าวแล้วน้องอ้าวเมื่อกี้น้องเพิ่งเปิดแล้ว น้องไปไหน คืออันนี้หลังวัดนะ แล้วพูดออกห่างจากไมค์ทำไม เนี่ยโอ้โห <laughs> ไม่ทำเลยเหรอ เขาไม่เป็นภาษาเป็นของตัวเอง นะ อยากรู้ว่าหลักภาษาของแต่ละประเทศเขามาอย่างไงกันก่อน ไม่เข้าใจจริงๆแต่ภาษาของเราได้รับอิทธิพลมาจากภาษาเขมร
ทำไมมันวังเวงอย่างนี้
เอ้ยหรือบาลีภาษาสันสกฤตวะ สักอย่างอะ เอ้ยอยู่ไหนอะศพ อยากสดศพเต็มที่แล้ว พูดถึงก็เจอโอเคดีดี โออ่ะภาษาจีน อีกคนต่างอีกคน ประเทศอะไรเราไม่รู้นี่ภาษาจีนอีก รู้แค่คำว่าวอเท่านั้นอะ แต่ทำไมเกมนี้คนจีนเล่นเดียววะแปลกใจเหมือนกัน อ่าของดี เออ ได้เล่นสักทีก็มีความสุขเนอะ หวังว่าเราจะ โอ้ยไม่ได้อะ อีกนิดเองแท้ๆขอเออดีดีดี มันไม่ปลอดภัยแน่ๆเลยอะถ้าจะกระโดดลงมาอย่างเงี้ย โอ้ยแต่ข้างล่างเยอะนะข้างล่างเยอะนะ อ้าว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  เอาแล้วเมื่อกี้ทำไมเขาไหว้ก่อนเราวะ งงเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเขาปักของเราวะเขาปักของเรานี่เขาเสียของเลยนะ ไม่ได้ปะปักของเราเสียของพอดี เดี๋ยวเราต้องขึ้น อ๋อเราไม่ได้ใช้ตะปูสังฆทานอนอยู่ที่เรา ตะปูสังฆทานอนยังอยู่ที่เราอยู่เลย ว่าแล้วต้องเป็นอย่างนี้ อะไรกัน อะไรกัน อ่ะผีตามเรา ตามเราเฉย ไม่ได้ไม่ได้ปะไม่ได้ กะไว้แล้ว ลงหลุม ทูบตรงไหนอะ อ้าวอ้าวเจออีกแล้ว ไม่เจออีกแล้ว ถามว่าสับสนในตัวเองไหม อืมสับสน เดี๋ยวเจออีกแล้วเดี๋ยวไม่เจออีกแล้วอียังวะ แต่เราจะที่สวดใหม่แล้ว ชอบตานี่สวยมันมีแบบ มีความไทยแบบ คือผีส่วนใหญ่ในประเทศไทยมันจะเล่นกับวัดไง ผีในวัดแบบพี่มาก อะไรวะ พ่อนาคอะไรสักอย่างชื่อหนังอะไรจะไม่ได้แล้ว อ่ามามามาของดี เราจะได้เป็นนักสวดแล้ว หลังจากที่เราไม่ได้สวดมานาน ว่าแต่ของเราจะได้อะไรเอ่ยให้ทายน่ะได้นี้ เดี๋ยวต้องหาแหล่งก่อน แหล่งก่อน หาแหล่งก่อน ว่าแต่รู้สึกว่าแบบนี้อะ เอ๊ะ ทำไมเมื่อกี้เห็นกล่องแดงๆวะแต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว โอเค อ้าว เดี๋ยวเราขอมาก่อน โอเค อะไรวะ ก็อยู่ข้างหลังแบบมองอ๋ออยู่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ก็ว่าทำไมมองไม่เห็นข้างล่างนี่เอง เดี๋ยวลงไปเอาก่อน อาหารไม่ออกน้องเอ๋ย มีคนตายแล้ว เราจะไปลายต่อลายต่อไปหรือไม่ ให้ทุกคนได้คาดเดากันเอาเอง แต่เราไม่อยากไปลายต่อไปเหมือนกัน โอ้ยขอแบบนึง เอารอดเฉยงงงงแล้วเนี่ย อ่าไม่รอดแล้ว ถ้าเราลงมารอด บางทีก็รู้สึกเหมือนแบบ เหมือนแบบ เอ้า เดี๋ยวเราไปสวดมนต์ในวัดแล้วกัน ว่าแต่เมื่อกี้เจเจเขาวิ่งหนีอะไรกัน อย่านะกลัวเหมือนกัน อุตส่าห์ได้เล่นทั้งที่จะตายไม่ได้ ไม่แต่ไม่เห็นเลือดเลยนะจริงๆ ไม่เห็นเลือดเลย แปลก แปลกพิลึก เราไม่เจอเลือดเลยนะ ตักแก่ อักแอแอดแอ ทุกคนล้วนจะตายโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มุมกล้องหาได้ขนาดนี้แล้วเหรอจำไม่ได้ว่ามันได้ขนาดไหนขนาดไหน สวดได้สวดถักเพ โอ้ สติหลุดเหรอเนี่ยเรา พี่ภาษาอังกฤษได้ปะ เนาะ ว่าชื่อ เสียงอะไรก่อน เสียงอะไรก่อนอยากรู้ เสียงไอ้คืดคืดอะ เสียงอะไร เสียงคืดคืดคืออะไรอะ แล้วคืออ๋อมี เต็มจะทำให้เราหวั่นไหว โอเคโอเคโอเค อันนี้อันนี้อัน เออมาร์คสิเออนั่นแหละ วิ่งสวน วิ่งสวนเพื่อไปสวดต่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เห็นมีคนไม่เห็น ไม่เห็นละ เก้าเก้าอ่า ข้างข้าง ข้างล่างเก้าเก้า เอ้า คือบางทีเขาก็ไม่ตั้งใจหรอกเข้าใจเหมือนกัน สถานการณ์เนี้ย คือเขาไม่ตั้งใจแต่ว่า ไปเอง คือบางทีเข้าไปเช็คว่าอันนี้หรือเปล่าคือไม่มั่นใจว่าอันนี้หรือเปล่าไง อืม ไม่ได้ อ่านจีนไม่ออกโว้ย มั่นใจว่าภาษาจีนมาก เอาจริงๆเพิ่งรู้ว่าจีนมี Steam หรือว่าจีนเขาไม่เว็บเกมอื่นวะเพราะว่า เท่าที่รู้มาคือจีนเขา คือความรู้เรามันแบบเกี่ยวกับจีนสมัยก่อน สมัยก่อนจริงๆว่า แบบจีนเขาปิดกั้นอะไรเยอะแยะ ไม่รู้ว่าสมัยนี้ยังเป็นอยู่หรือเปล่านะ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว มีใครจะช่วยสวดไหม นอกจากเต็ม อือฮึ เก้าเก้าโอเค ตรงนี้นะ จ้ะน้อง ไม่เอาไม่ได้ เออเอ๊ะ ข้างล่างสินะ ข้างล่างคิดว่าข้างล่างเอาเมื่อกี้ทำไม เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ทำไมแดงๆวะอันนี้คือลายอะไรอ่ะ อ๋อลาย หน้าจั่วเรียกว่าอะไรวะ ประตูประตู ข้างล่างจริงข้างล่างจริง ลงมาช่วยแล้ว ตกใจเหรอ เราเอง
เพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนอยู่นี่
ละรอดกูจะรอดไหมเนี่ย
เอา แลกกันไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าแลกอย่าแลกอย่าแลก เรานี่มัน จริงๆสุดดื้อ เด็กดื้อแห่งปีต้องยกให้เรา หาเลือดแป๊บเราเป็นคนเดียวที่หาเลือดเมื่อกี้ใช่ไหมหรือว่ามีคนหาเลือดด้วยเราไม่ได้สังเกตเลย เนาะ โอ้ยไม่ได้เลือดด้วยไม่เป็นไร แต่ข้างล่างใกล้เสร็จแล้ว ข้างล่างใกล้เสร็จแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพียงเราหาเลือดเจอแล้วก็ เราจะไปโซต่อ เท่านั้นแหละ เฮ้ยแต่ตรงนี้กล่องเยอะมากอะอาจจะจริง เดี๋ยวก็เจอกล่องเดี๋ยวก็เจอกล่อง คงจะใกล้เสร็จแล้วไม่ก็เผลอ นะ ไม่รู้ว่าจะเฝ้าตรงไหนด้วย แต่คิดว่ามันน่าจะเฝ้า โอ้ยเนี่ย ของแต่ละอย่างที่ให้มานะ ต้องการทั้งนั้น ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนเพื่อจะเจอเลือดอยากเจอเลือดมากว่าแต่ตอนนี้พาเลือดเท่าไหร่แล้วจะตายยังเคยตายยังวะ คือเรามองไม่เห็นเนี่ยครับเปิดโปรแกรมอัดไป พยายามมาดีกว่า อ่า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 ได้ได้ ได้นะ ไม่เอา อ่ะอยู่ข้างล่างแล้วอยู่ข้างล่างแล้ว อยู่ข้างล่างแล้ว อ่าไม่โดนด้วย เดี๋ยวเราไปใส่สตันให้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น้องไม่เอ๊ะ ถ้าน้องตายนี่จะทำไงวะ อ่าอ่าอ้าว อ้าว อ้าว ก็ได้นะเดี๋ยวหาไม้ก่อน ตรงนู้นไม่ไม้แล้วแต่ว่า เผื่อผีขึ้นมาจะได้ช่วยกันตีได้ ผีก็คืออยู่ข้างล่าง อืมอ่ะ ยามออกแล้วด้วยยามขี้เกียจเล่นแท้ๆ เราจะเจอเลือดในตอนที่เราไม่ต้องใช้แล้ว ไม่เป็นไร อยู่ข้างบนเหรอ อ่ะใช่ใช่อยู่ข้างบน ผีอยู่ข้างบน นะอยู่ตรงนั้น ที่เธอรัก มา อุ้ยอ๋อ ใจเย็นนะน้อง น้องอย่าเพิ่งตายนะน้อง แว่แว่แว่ก่อน อย่าเพิ่งตาย โอ้โหไม่ได้เลย ไม่ได้หมดแล้ว อยู่ไหนวะผี เอ้ยผีไร้น้อง ไม่ได้ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยเรา อ่าได้ได้ได้ เย้ผีถูกกำจัด ผีด่านนี้รู้สึกน่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ย ผีถูกกำจัดได้เลยเออเยี่ยม คุ้มค่ากับการที่เราปวดคอเต็มที่ นะ เราไม่ได้ต้องการอันดับที่หนึ่งอ่าแต่ level up อะ อย่างโหด หน้าแตกไหมไม่หน้าแตกโอเค up จริง up จริงหน้าไม่แตก ใจเย็นใจเย็น เราได้อันดับที่เท่าไหร่อ่ะ อันดับที่สอง <laughs> สองว่าไงปะสามสามสาม อ่า นะเดี๋ยวเราไปดูเบลต่อเลยนะ ในที่สุดเราก็ได้เล่นสักที จะบอกว่าเราตั้งแต่หนึ่งทุ่ม คือตอนแรกเราตั้งแต่หนึ่งทุ่มเราจะเล่นเป็นเจน แต่มันไม่ได้ตอนนี้กี่ทุ่มสี่ทุ่มสี่สิบ เราเสียเวลากับเกมนี้ไปยานมากกับระบบ คือคนเล่น เล่นผีน้อยมากเอาจริงๆต้องขอโทษทุกคนด้วยนะที่ออกเพราะว่าทนไม่ไหวจริงๆปวดคอมากอะ อยู่ตั้งแต่หนึ่งทุ่มอะเอาจริงๆไม่ไหว ระบบ คือเอาง่ายๆอะคนเล่นเป็นมนุษย์เยอะมาก survive เล่นเยอะมากเล่นเยอะกว่าผีหลายเท่าอ่ะเอาจริงๆและ map นี้ก็คือเป็น map ที่ผีอะ bug สุดๆบ่นอันนี้บ่นแล้วเพราะว่ารอมาสี่ชั่วโมง ดูคลิปตาเอกจบไปหนึ่งคลิปอะ แล้วก็ดูต่อแล้วก็ไม่ไหวอะขี้เกียจดูแล้วก็เล่น Facebook ต่อเนี่ยไม่ไหวจริงๆขอระบายนิดนึง แค่จะพาทัวร์เนี่ยต้องรอสี่ชั่วโมงเลยเหรอสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเลยเหรอ ไม่ได้ปะ <laughs> ไม่ได้ปะ ตอนแรกก็จะแบบ หนึ่งทุ่มเสร็จอืมตัดคลิปรอพรุ่งนี้ต่อ มาแล้ว วัดร้างวัดร้าง คือ map สวยนะ เนี่ย map map เดี๋ยวขอเปลี่ยนแบบนึงภาพภาพเราเล่นเล่นได้แบบ ภาพระดับสูงไม่ได้เอาง่ายๆนะ เพราะว่าคอมเรากาก แล้ว map ละวัดร้างเป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่ ผีอะเขาว่าผี bug เยอะสุดแต่เราไม่เคยเล่นผีในด่านนี้ไง เราเคยเล่นแต่คนเล่นได้สองครั้งมั้ง เออ แล้วคือตอนที่เราจะได้เล่นคนใช่ปะ จ้ะไม่กดไม่กดเข้าด้วยนะไม่กดเข้าด้วยนะ อ่าได้แล้วหนึ่งคน อ่าหายไปแล้วหนึ่งคน หาไม่เจอ อยู่ไหนวะ อ่าเจอแล้วเจอแล้ว เจเจเจนี่แหละ โทษทีมีเกาะ มาจุกเลยตรงไหน อ่าดีเรามีของป้องกัน ไปปิดประตูให้ด้วย ไม่เอา คือตอนแรกนึกว่า แมปวัดจะมาไม่ได้แล้วอะ เพราะอะไรรู้ไหมกระทรวงวัฒนธรรมไทย หรืออะไรเนี่ยแหละหรือพวกแบบ สำนักพุทธอะไรอย่างเงี้ยเขาเคร่งอะไรประมาณนี้มาก อืม เขาจะเคร่งอะไรที่มันแบบ สร้างสรรค์ หรือไม่ก็แบบ ทำให้ทุกคนรู้จักประเทศไทยอะเนาะ ในแบบอืมความสวยงามของสถาปัตยกรรมแต่เขาจะไม่ให้รู้หรอก เขาจะเก็บไว้คนเดียว ขอโทษทีไม่ใช่เกมนะ ไม่ใช่เกมแต่ขอบ่นนิดนึง ไม่ไหวกับทุกอย่าง คือเท่าที่ดูเกมแล้วอะ ชอบ Home Sweet Home อะแล้วมีความเป็นไปได้ที่ว่า Home Sweet Home มันจะแบบ ไปได้ไกลนะ แต่ว่ารู้สึกว่าประเทศไทยมันไม่ค่อยแบบ ให้คุณค่ากับเกมตอนเท่าไหร่ผมมองว่าผมมองว่าเกมมันเป็นแบบ ไม่ได้เกมมันไม่ได้เกมมัน เป็นสิ่งไม่ดี นะแล้วแล้วคือหลุมอยู่ตรงนี้สองอัน โดนด้วยวะ งงนะแต่โดนนะ โอ้ไม่โดน มาจุดตรงนี้เนี่ย ลง อุ้ยเดี๋ยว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  อะไรคือการแบบกระโดดเมื่อกี้ มันมีโล่นั่นว่าแล้ว ไหนมีใครเสียตรงนี้ไหม มาเจนมา จังๆเลยมา ก็เท่าที่ดูแล้วนะ ถ้าแมปนี้มาได้อีกหลายแมปก็น่าจะมาได้แล้วล่ะ เพราะ เพราะวัดเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนสำหรับเขามากเลย สวดแถวๆนี้ไม่ได้นะ เอา เอาได้เฉย ไม่ได้เฉยโอ้เซ็ง เซ็งไปหมดเลย ทำไมมันไม่ได้กันนะ อย่างนี้ก็แบบ อะไรอะไร ไม่ได้ ไม่ได้ปะเฮ้ย ไม่ได้ปะ อ่าได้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  ขอไปตรงนู้นได้ปะ <laughs> กดอารมณ์เหลือเกิน ใช่น่าจะก็จับให้ได้สิยะ พอเราจะตายเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยปักค่อยแบบ เลือกปักหมาเองแหละ ขอบคุณนะเจนที่เรามาเจอเพื่อนที่เลือดน้อยกว่า ขอบคุณนะครับ มามา ไม่ไม่เอาจะเอาคนนั้น ก็ชอบคนนั้นอะชอบคนที่แบบมีเลือดเปื้อนตัวนิดนึง ยัง อ่าได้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  มาเจน มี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 รู้สึกว่ามี อ่ะไม่มีเฉย อ่ะไหนเกิดอะไรขึ้น พูดมาสิ มันเกิดอีหยัง เห็นนะ เมื่อกี้เห็นนะ เห็นนะ เห็นอะไรแดงๆเนี่ย โอ้โหโอ้โห ไม่ได้ปะไม่ได้ปะ อยากโดดลงหลุมเหลือเกิน ปิ้วโดดไม่ได้อ่ะ ยามยามคือยามตกใจอ่ะ ว่าแล้ว มันต้องเป็นอย่างนี้แหละ อย่าเพิ่งอย่า เจน อ่ะมีเต็มด้วยอ่ะ ตรงนี้ก็ได้วะ คืออยากว้าวแล้วนะ เมื่อกี้ทำไมเห็นเหมือนเงามีคนเกิดวะ รอแมปงานวัดอยู่นะ ชื่อเดวิน อ้าวเกิดแล้วเหรอ มายามลายต่อไปเลย อย่าให้มันลงหลุม ไม่งั้นเราไม่รอด มียานไหมไม่มีเรารอด โอ้โหตรงนี้เลยเหรอ เพิ่งเคยเห็น อ่าอีกนิดเดียวอีกทีเดียว วิ่งได้วิ่งไป แต่วิ่งไปได้ไม่ไกลหรอก ตรงนู้น <laughs> เห็นนะ ไม่ได้ไม่ได้เห็นเห็น คือจะบอกว่าชอบแบบนี้มากแต่ว่าเห็นว่าบักเยอะนะ คือมันดูเป็น เห็นเมื่อกี้เห็นเหมือนดาบอะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ได้นั่นน่ะลงหลุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรกันอะไรกัน ให้ลงหลุม มามา มาแล้ว อ้าวไม่เก็บดวงวิญญาณเพื่อนไปสินะ ออกมาเลยได้ปะออกไปเลยได้ปะ อ่าอย่างนั้นแหละ ช่วยด้วยช่วยด้วยลงไปเลยหนึ่งหลุม พูดคำว่าหนึ่งหลุมแล้วดูแปลกๆเลย ไปยังไม่ยังไม่ไป จะบอกว่าตรงตรงนี้เนียนมาก เนียนจริงๆเอาได้ได้ ได้ได้มากมาก อีกทีสองทีก็น่าจะไปแล้วเจนเอ๋ย โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ปะ ไม่ได้ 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 เห็น เราเห็นกันอยู่ สิบโพดหนีแม่ เจน เจนเธอไม่ได้นะ เราจะเล่นเธอแต่เราไม่ได้เจอแบบนี้ มันเป็นอะไรที่ไม่ยุติธรรมกันเลย เราตั้งใจเล่นมาก แต่ไม่เจอแบบนี้สักเฮ้มันคืออะไรกัน ดังนั้นเธอต้องเป็นรายต่อไป เจน ไม่ทัน ไม่ทัน โอ้ยเกลียด เกลียด skill นี้มากเลย ไม่เป็นไร เราแค่มาสำรวจก็ดีใจแล้ว เรามาสำรวจก็ดีใจแล้ว โอ้โห แค่นี้ก็ดีแล้ว แค่มาเล่นก็พอใจแล้ว แต่จริงๆอยาก รู้สึกว่าเราเล่นเราไม่เจอบั๊กอะไรเลย คนอื่นแล้วเราเจอบั๊กเหลือเกิน มาติม ถ้าติมจะเล่นอย่างนี้ก็ได้นะ เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า เคย เราเคยรู้จักกัน เพราะเราเล่นเป็นติมตลอดเลยนี่หว่า ในภาคหลัก โอ้โห นี่ได้ ผิวจริงๆ อ่า เลิกผิวได้แล้ว Sure หยุดคุณยามด้วย เราก็คือหมกไหม้แล้วล่าสุด หมกไหม้อะสุดๆอ่ะฮะอ่ะฮะ มุดลงไปเลย มุดลงไปเลย นั่นน่ะ ตามนั้นน่ะ ไม่โดนว่ะ ปะอ้าวอุ้ย ไม่โดน ไม่โดน จะเอายาม เอ้ย จะเอาเต็ม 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 ไอ้พวกนี้นี่ มา อีกทีเดียวก็น่าจะไปกันแล้ว แต่เราจะอยู่รอดเลยหรือเปล่า ไม่รอด ไม่รอดเรา ไม่รอดแล้วเรา เฮ้ยแม่เกลียด skill นี้จริงๆ อ้าว โดนหัวตาย โอเค ไม่เป็นไร แค่อยากเล่นอะเออแค่อยากเล่นเฉยๆ เพราะเราตั้งแต่ตั้งแต่หนึ่งทุ่มเราไม่ได้เล่นเลย นะ อยากเล่นเป็นแบบฝ่าย Survival มากกว่า แต่ไม่ค่อยมีคนเล่นกัน ไม่ค่อยมีคนเล่นผีไง เราก็ต้องเล่นผีแทน ไม่ต้องสนใจคะแนนหรอก นะ <laughs> โอ้ย ไม่ไหว ปวดคอ งั้น part นี้ก็ขอจบ part เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ